สำหรับใครที่กำลังตามหาร้านค้าเติมเกมราคาถูกถูกกว่าเติมเองแน่นอน วันนี้ผมมีร้านค้ามาแนะนำก็คือร้านค้า YADA Game Center เติมถูกเติมไวบริการดี และยังรับเติมเกมมือถืออื่นอีกเพียบเลยนะครับ มีทั้งแพ็ครายเดือน รายสัปดาห์ แพ็คเพชร รวมถึง game pass ต่างๆ ก็มีให้เลือกซื้ออีกเช่นกันนะครับ หากทุกคนสนใจนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ แอด YADA Game Center หรือจะทักไปที่แฟนเพจ Facebook นะครับ YADA Game Center ก็ได้เช่นกันนะครับ
ตู้ที่ผมจะสุ่มนะครับก็คือตู้ลิสและไลอาร์นั่นเองนะครับส่วนเวโต้กับฟาน่าเนี่ยไม่ต้องสุ่มนะครับสำหรับผมคือตัวกากเพราะว่าสุดท้ายแล้วทั้งสี่ตัวนี้นะครับมันจะตก meta ไปอยู่ดีตั้งแต่โนเอลเข้ามามันก็ตกแน่นอนนะครับส่วนใครที่มียามิแดงนะครับไม่จำเป็นต้องปั้นแต่อย่างใดนะครับคุณไปปั้นยามิแดงแล้วเล่นได้เลยนะเพราะว่าไอ้เจ้าสี่ตัวนี้ถ้าคุณเน้นใน พี วี พี นะเคยบ้านเน้น พี วี พี มันแพ้ทางอยู่แล้วครับแต่ว่าถ้าคุณไม่เน้นนะครับแน่นอนคุณก็สามารถสุ่มได้เพราะว่าตัวละครมันเล่นอีเวนต์ในอนาคตที่มันจะเข้ามาใน สาม สี่ ห้า วันตรงนี้ได้นั่นเองนะครับแน่นอนครับเรากำลังจะตามหาบับเบิ้มคือลืออยู่ครับและน้องคนนั้นก็อยู่ตรงนี้นั่นเองน้องสาวจ๋าพี่มาหาแล้วจ้า อ่ะมา สุ่มกัน ช่วยเด็กมันดูพี่โอ้โห กูจะเอาอะไรไปโชว์ว่าดวงกูก็ไก่กากากไก่อะไรเลยมาก เรามีอยู่ สี่พันห้าร้อย บาทสี่สิบห้าใบกับ แปดพันเจ็ดร้อยสิบห้า โรนะครับเพชรละกันเออประมาณนั้นซึ่งนี่คือ ไอ ดี สายฟรีแบบล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ไอ ดี จะพังหรือไม่พังไม่รู้แต่เอาเป็นว่านี่คือ ไอ ดี สายฟรีที่เล่นไปพร้อมๆกับน้องๆทุกๆคนที่มันฟรีเหมือนกันนั่นเองครับและผมจะสุ่มตามสัญญาที่น้องๆขอให้สุ่มกันเอาไว้นั่นเองครับ Let's go let's go let's go ดูโอกาสก่อนดูโอกาสก่อนเราก็อาจจะต้องแบบว่าเล่นลงเล่นลิ้นกันบ้างนะครับด้วยโอกาสการออกเนี่ยจะมี rate up เพิ่มขึ้นนะครับทั้งลิสและไลอาร์เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับซึ่งไลอาร์เก่งกว่าลิสก็ต่อเมื่อมีประจำตัวนะครับแต่ว่าถ้าไม่มีประจำตัวจะไก่กากาไก่มากๆแต่ก็เล่นได้นะครับก็ไม่ได้แย่นะครับตามนั้นแต่ถ้าถามว่าสองตัวนี้ถ้าไม่ได้มีประจำตัวเลยทั้งคู่นะครับตัวไหนเก่งกว่าผมให้ลิสเก่งกว่านะใช่ปะถ้ามีประจำตัวทั้งคู่ไลอาร์จะเก่งกว่านะครับผมแค่นั้น นะครับ เราจะเอานมมาอัญเชิญ ขออัญเชิญนมโนเอลแบบเบิ่มๆคือลือคือลือหน่อยละกันนะฮะ อัญเชิญนมโนเอลนะฮะ แล้วประจำเดือนเหรอครับประจำเดือนเราต้องถามผู้หญิงว่าผมไม่เคยเป็น พี่ชายผมต้องเกิดแล้วอืมมันก็เกิดอยู่แล้วไอดีมันก็หกของมัน ถ้าไม่มีประจำตัวแต่ต้องมีประจำเดือนไหมครับผู้ชายอาจจะไม่มีนะแต่ผู้หญิงเขามีแน่นอนนะฮะ เอ้ยไปไปไป ยังไงครับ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 ยังยังยังเราเล่นลิ้นเล่นลิ้นก่อนเราเล่นลิ้นเราเล่นลิ้นก่อนนะครับน้องๆก็แบบเชื่อมึงสุ่มสักทีดิวะใช่ไหมเออน้องๆมึงสุ่มสักทีไอเราก็เล่นลิ้นกันบ้างนะครับผมสุ่มแน่นอนไปเลยครับแบบที่เพอเฮ้ยถูกตู้ปะเนี่ย ถูกตู้ปะเนี่ย แล้วมาไงแล้วมาไงเล่นทีเผลอยังไงครับสองลูกไปก่อน มาเลยเปล่ามาเลยเปล่ายังไงยังไงมาเลยไหมมาเลยไหม
僕
มาเลยหรือเปล่าตั้งแต่สิบตัวแรกนะครับเน้นที่ไรอานะครับถ้าไรอาพอพอพอ ถ้าไรอาออกแล้วกับพอได้เลยนะฮะเพราะสายฟรีเอาแค่ตัวไม่ต้องเน้นประจำตัวนะฮะและ
この俺様がいれば
ทุกคนว่าไงครับ ถ้าฮูฮามาเท่ากับอะไรครับทุกคน ฮูฮามาเท่ากับอะไร ฮูฮามาเท่ากับอะไรครับน้องๆ และ
君も僕
ยังก่อนยังก่อนยังเป็นตัวละครและมาเลยครับ ยังครับยังครับ
僕の
โอเค
友達。
ยังก่อนยังก่อนและเป็นไรครับยังเป็นตัวละครและได้ไหมได้ไหมโอ้โหยัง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 เกลืออยู่ยังเกลืออยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังเป็นตัวละครอยู่และเป็นอะไรครับ ไม่เอาเชอรี่นะ
そういった歪みから我々は生まれたんだ。
เฮ้ยได้ว่ะ เฮ้ยได้เลย
この歪みを直すためにね。
เฮ้ย เอาเฮียได้เลย
我々は当主。
<laughs> แต่ว่าได้ได้เป็นลิสต์ชิ้นนะครับผมได้เป็นลิสต์นะครับแต่ไลอายังไม่ได้นะครับแต่ว่าพอไหม พอแหละเออน้องๆก็ก็พูดไปตอนต้นแล้วว่าได้ก็พอใช่ไหมอ่ะได้ก็พอไงอ่ะได้ก็พอใช่ไหมใช่ไหม เอาก็ก็พอแล้ว ก็ก็เราพูดกันไปตั้งแต่ต้นแล้วไงว่าถ้าได้แล้วก็พอไง ใช่ไหมเอาก็สายฟรีอ่ะได้ก็พอได้ก็ขิงได้ไงถูกไหม เอา พอพอใช่ไหมพอพออะไรหลายคนบอกพอเถอะพี่พอเถอะเออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะดวงดีเกินหน้าเกินตาหลายๆคนนะฮะ เออพอไหมพอปะพอปะพอ มันก็พอ มากดไลค์กันต่อเร็วน้องๆอยากดูหมดตัวครั้งนี้จริงๆจังๆเลยอยากดูหมดตัวขอสามร้อยไลค์ อยากดูหมดตัวอันนี้กูไม่สนใจเลยนะจะได้ตัวอะไรมาจะหลุด rate จะอะไรก็ตามไม่พอกูจะเอาหมดตัวเลยเพชรกับตัวที่มีกูจะเอาหมดตัวเลยสามร้อยไลค์สามร้อยไลค์กูเปิดหมดตัว เอาดิอะ ไป สามร้อยไลค์กูจัดหมดตัวแค่นั้นนะฮะใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับใครที่อยากได้ตัวละครก็สุ่มดวงดีๆก็จัดไปเลยนะครับขอให้ดวงดีๆแล้วกันนะฮะ
เอ ซี เค Game Top Up บริการเติมเกม Black Clover Mobile และเกมอื่นๆอีกมากมาย ปลอดภัยไว้ใจได้เติมไว รอไม่นาน หากคุณสนใจรายละเอียดอยู่ที่ใต้ description แล้วนะครับ
ตามนั้นอ่ะมาอันนี้จะไม่เล่นลิ้นแล้วนะสามร้อยไลค์เปิดหมดตัวเปิดหมดใบเปิดหมดเพชรกูจัดหมดทุกอย่างที่มี นะฮะ ฮะ ฮะ ถึงแล้วเหรอ ฮะ เฮ้ยบ้าไวไป ไม่ไม่เชื่อไม่เชื่อสักพักแล้วกันสักพักสักพักผมไม่เชื่อมันไวไปน้องๆมันมันก็เร็วไปมันก็เร็วไปไม่ไม่เชื่อไม่เชื่อ บ้าบ้ามันก็เร็วไปน้องไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว ใช่เหรอใช่เหรอ อ่ะแล้วกูไปทีเผลอ แล้วกูไปทีเผลอเลยนะฮะซึ่งแน่นอนครับผู้หญิงชุดเดรสมาและตาแกลืมตาอีกแล้วมาตาแกลืมตาอีกแล้วครับผมเราจังหวะทีเผลอ จังหวะทีเผลอนะฮะ ยังไง ยังไง
いくら持ってきた。
ไหลถึงเราก็ไปเลยครับจังหวะทีเผลอ และ เฮ้ย โอ้ยตกใจเลย
こそが最強の
ตกใจเลย และเป็นใครครับ ไม่เอาการ์ดนะไม่เอาการ์ดนะถ้าการ์ดมาก็ขอเป็นการ์ดไลอาก่อนจะเป็นที่สวยมากๆนะฮะ และ และเป็นอะไรครับเป็นคนหรือเปล่ามาเป็นตุ้มเป็นต่อนไม่ใช่นะฮะถ้ามาเป็นลูกชิ้นนะฮะมาเป็นไม้เสียบลูกชิ้นนะอันนั้นคือตัวละครแน่ๆนะฮะ ไม้เสียบลูกชิ้น โอเคยัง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 ไม้เสียบลูกชิ้นไม้เสียบลูกชิ้น ไม้เสียบลูกชิ้นยังก่อนยังก่อนยังก่อนตัวละครไปเฮ้ยเฮ้ยมาว่ะมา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 เฮ้ยไม้เสียบลูกชิ้นไม้เสียบลูกชิ้น
そういった歪みから我々は生まれ
อ้าวยังไง ยังไงทุกคนยังไง
拓也の魔眼は
<laughs> ยังไง ยังไงไม้เสียบลูกชิ้นซ้ำอีกหนึ่งตัวซ้ำอีกหนึ่งตัวลิสแม่งมาง่ายกว่าไลอายนะไอเวนไป skip เลยครับ ไม้เสียบลูกชิ้นมาน้องๆรู้ใช่ไหมไม้เสียบลูกชิ้นคืออะไรมันก็คือนะครับตาสัญลักษณ์ของหน่วยไออะไรนะนั่นแหละ สองไออันนี้หนึ่งดาวอันนี้หนึ่งดาวอยู่ไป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 เฮ้ยอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ถ้าเรากดต่อเนี่ยมันจะไม่ได้เว้ยเราจะต้องเล่นริมนะเราหาผู้หญิงคนใหม่ได้แล้วครับข้าไม่ได้ฟันเจ้าแล้วทิ้งนะแต่ว่าข้าแค่หาคนใหม่แค่นั้นเองอืมเพราะว่าเพราะว่าเจ้าน่ะหมดแล้วนี่น่าสนใจจังเลยป่ะ น่าสนใจจังเลยพลังแห่งการกดไลค์นะฮะ อืมอืมกดก่อนกดก่อนดูดูดู เพื่อเร่งการอัญเชิญครับไลอาครับผมกดมาเพื่อเร่งการอัญเชิญครับแล้วเราไปแบบ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่านอกใจแม้แต่ตัวละครก็ก็ตามนะครับเราเราจะกลับไปหาคนเดิมนะแล้วแม่งนาเกลือแบบนานาเกลือเลยนะอันนี้อันนี้เรียกได้ว่านาเกลือเลยนะปะเราเราจะไม่นอกใจครับเราจะกลับไปหาผู้หญิงคนเดิมนะครับจริงๆแล้วมันก็คนเดียวกันนั่นแหละทั้งทั้งแมปอะเนาะอ่ะเรากลับมาเราเราไม่นอกใจละเธอเราเราจะไม่นอกใจแล้วอันนี้เราหวังว่าเธอจะให้ดวงเราเหมือนเดิมนะเธอ <coughs> ไปหาไลอาไหมพี่คืออะไรอะไลอามีด้วยเหรอในแมปอะผมไม่รู้ว่ะมันมีด้วยเหรอ โอ้การนอกใจเป็นสิ่งที่ไม่ดีเอาซะเลยนะน้องๆแตกทองไหมแตกลุงไม่แตกเอาแล้วกูแตกแปลกๆแล้วอันนี้แปลกๆแล้วเริ่มแปลกๆแล้วเริ่มแปลกๆแล้วอาการเริ่มไม่ค่อยดีแล้วแปลกๆแล้ว แปลกๆแล้วแปลกๆแล้ว แปลกๆแล้ว แปลกๆแล้ว แปลกๆแล้วแปลกๆแล้ว แปลกๆแล้ว เรามาหาโรลีหน่อยดีกว่า อัสตวย อัสตวย วิน้องทำอะไรอ่ะนี่นี่ <laughs> ชิบหายละ ชิบหายละดวงมันเกลืออ้ายเย็นจังไหนขอดูหน่อยดิคุยกับน้องเด็กหน่อยดิเออเอาเว้ยคุยกับน้องเด็กคุยกับน้องเด็กแล้วเราไปสุ่มครับ ดีๆพี่ดีๆดีๆดีๆมันก็ดีของมันมันก็ดีของมันไปมา เอาเว้ยชุดเดรสมาอีกแล้วแล้วยังไงครับลืมตาปากวู้แน่นอนแน่นอนแตกลุงอีกสองไปปึ๊บไม่มาเว้ยอย่างน้อยก็หนึ่งตัวก็ยังดีหนึ่งตัวก็ยังดีหนึ่งตัวก็ยังดี เอาเว้ย
君も僕の友達になってくれる？
เอาเว้ยน้องๆสุ่มได้แต่ไลอาเล่นได้ไหมพี่ชายไลอาเก่งกว่าลิสครับผม เก่งกว่าถ้ามีประจำตัวนะถ้าไม่มีประจำตัวจะค่อนข้างไก่กะเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่เอาดิ ตกใจตกใจเลยตกใจเลยนึกนึกว่าเนสร้างมานึกนึกว่า เนจังมานะครับไม่ดีไม่ดีเลยนะฮะ เอาเป็นใครเนี่ย โอ้มึงมาทำไมวะ มึงมาทำไม <laughs> มึงมาทำไม <laughs> โอ้ลีชิต มึงมาทำไมเนี่ยเพื่อน โอ้โหหลุดเลทมาไกลเลยไปสักทีไป โอ้โหหลุดเลทซะไกลเลยเพื่อน โอ้ my god เฮ้ยแต่ชุดเดทมาว่ะมีโอกาสแตกลุงได้นะแต่น่าจะยากแล้ว <laughs> โอ้ยเกลือขนาดนี้เกลือขนาดนี้โอ้ my god โอ้โหเขียวบานเลยครับเขียวบานฮูฮะสองตัวเท่ากับเกลือนะฮะสมพรปากมันก็ปกติมันก็ปกตินะครับผม กลับไปหาผู้สาวคนเดิมครับกูว่าคนนี้แหละให้ดวงกูดีสุดแล้วจริงๆ เอาเว้ยเราเหลืออีก หกพันเก้าร้อย เพชรน้องๆว่าผมจะได้ไลอาไหม น้องๆว่าผมจะได้ไลอาไหมถ้าได้มากดหนึ่งมาถ้าไม่ได้กดสองมาน้องๆว่าไง ว่าไงกดตัวเลขกันมาหน่อยเด้ได้กดหนึ่งไม่ได้กดสองครับผมทุกคนว่าไงถ้าได้กดหนึ่งไม่ได้กดสอง โอ้โหสแปมด้วย สแปมด้วยเอ้ยหนึ่งเว้ยมีแต่คนเชียร์ให้กูได้ว่ะอ่าแน่นอน ไอ ดี ไอ ดี รองเนี่ย ไอ ดี สายฟรีต้องเป็นดวงดีเพราะทำไมครับดวงดีเท่ากับขิงดวงไม่ดีเท่ากับเลิกหรือว่านั่นคือสายฟรีนั่นเองครับและเราไปครับผม และเราไปครับและเราไปครับและเราไปครับไปเลย เฮ้ยมาว่ะมาว่ะมาว่ะชุดเดทมาบ่อยนะลืมตาโปรอ่า อะทำไมมันเขียวเยอะอะไรขนาดนั้นนะเพื่อน ทำไมมันเขียวเยอะอะไรขนาดนั้นวะน่ะ
僕はマルクス、魔法帝の側近だよ。
มา มาเลยไหม
僕の友達になってくれ
ทำไมมันเขียวเยอะเลยขนาดนั้นวะดูดูดูไม้เสียบลูกชิ้นดูไม้เสียบลูกชิ้นเอานะ ถ้าไม้เสียบลูกชิ้นมาเท่ากับใช่ครับ <laughs> ยังก่อนยังก่อนยังก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
そういった歪みから我々は生まれたんだ。その歪みを正すためにね。白夜の魔法の闘士。
ไอ้เหี้ย สองดาวแล้วลิสกู สองดาวแล้ว เฮ้ยตู้นี้มันตู้เลดลิสนะใครได้ไรอาร์กับโชคดีนะคือเกมมันรู้เว้ยคือเอาจริงคือเกมมันรู้เขารู้ว่าตัวละครไหนเก่งไม่เก่งเว้ยเอาจริงนะไรอาแม่งเก่งกว่าลิสเว้ยแต่ลิสอ่ะมันเล่นง่ายกว่าไรอาคุณงงปะคือลิสอ่ะไม่มีประจำตัวก็เก่งแล้วนะครับแต่ว่าไรอาจะเก่งต้องมีประจำตัวนะแล้วคือกูสองดาวแล้วไงเวน ป่ะต่อเลยฮะ ปึ๊บเฮ้ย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 อุ้ยชุดธรรมดาว่ะ คุณตาลืมตูคุณตูลืมตาไอ้เหี้ย เอ้าเฮ้ยกูนึกว่าไม่ได้อ้าวกูนึกว่าไม่ได้มันก็ยังมาว่ะน้องๆว่าไงวะ ว่าไงวะ
気安く話しかけないで。
เฮ้ยลุงมาว่ะแต่มันแบบว่ามันมาแบบเงียบๆมาแบบปิดตาว่ะน้องๆว่าไงวะ skill เหรอใช่เหรอ skill เหรอ ถ้ามันไม่ลืมตาอย่างนี้คือมา skill เหรอ
僕はマルクス、魔法帝の側近だよ。
ลิห้าดาวอะพี่ใจเย็นใจเย็นเอามาทำไมตั้งห้าดาวสุดท้ายมันตก meta อยู่ดีมันก็จะกลายเป็นตัวฟาร์มนะฮะแต่ว่า พี พี เนี่ยเราจะเล่นเอ้ยการ์ดว่ะของใคร เฮ้ย ไอดีนี้มันอวยลิสปะวะ มันมาทั้งตัวมาทั้งการ์ดเลยนะเนี่ยมันอวยลิสว่ะแล้วคือลิสเล่นได้เลยนะเนี่ยสองดาวบวกการ์ดประจำตัวเนี่ยเฮ้ยแปลกๆนะ แปลกๆนะ น้องๆว่าไงวะ น้องๆว่าไงวะ แปลกๆปะวะมันอยากให้เล่นลิสไงอืมพอไหมพอพอดีไหมพอพอพอดีกว่าปะน้องๆคิดว่าไงวะดวงดวงผมมันจริงๆมันก็ มันไปได้มากกว่านี้แต่จริงๆมันควรพอปะใช่ไหมมันมันควรพอได้แล้วอะถ้าพูดถึงคือแบบมันก็มันก็พอแล้วมันก็จบแล้วมันก็ไม่ต้องอะไรมากแล้วปะถ้าพูดถึงอะ เออใช่ไหม อ่ะไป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  โอ้โหจุดเดทมาสีสีสีเงินยังพอมีโอกาสเอ้ย ยังไง ยังไง ยังไง
この俺様がいれば
ยังไงอย่างนี้ยังไง น้องๆดวงดีป่ะ ยังไงนี่มันใช่ Jetoza จริงเหรอ กูไปเกลือกูน่าน่าน่าจะไปเกลือใน Roblox ต่อแน่ๆเลยว่ะอันนี้ดวงมาใช้หมดใน Black Clover แล้วน่าจะไปเกลือใน Roblox ต่อแน่ๆเลย เซเก้มาเซเก้มาเท่ากับอะไรทุกคนก็น่าจะรู้ <laughs> เอ้ยเอาเว้ย เอาเว้ย ยังไม่มานะไม้เสียบลูกชิ้นยังไม่มานะฮะ
いくら持ってきたんだ？
ไม้เสียบลูกชิ้น ไม้เสียบลูกชิ้นเฮ้ยมาเว้ยใครใครไอ้เหี้ย
全員処刑。
แม่งเอ้ยอันนี้เขาเรียกว่าหลอกนะฮะอันนี้เขาเรียกว่าสับหลอกนะครับผม
男マグナ様の勝利だ！
ยังก่อนยังก่อนยังก่อนนะ ยังก่อนยังก่อนยังก่อนนะ <laughs> มายังยังไม่มาไม่มาอย่าเพิ่งใจเย็นเย็นโอ้โหผมชอบฉากนี้มากเลยแบบซูมนมมาก่อนอะไรเงี้ย
私はみんなのシスターだから。
บับบับคือลือนะฮะ เขาบอกว่าผู้หญิงที่มีไฝตรงตาจะมีไฝที่นมด้วยเช่นกัน น้องๆว่าไง <laughs> โคตรเหี้ยเลย โคตรเหี้ยเลยไม่ดีไม่ดีไม่ดีอย่าทำตัวอย่างนี้ไม่ดี โอ้ประจำตัว มึงเป็นอะไรกับลิสเนี่ยไอ้เชี่ยตู้นี้ไม่มีลุงตัวอื่นแล้วหรอกูถามจริงๆนะ กูจะรั่ว แม่งมีแต่ลิส <laughs> หัวจะปวดเลยว่ะทุกคน <laughs> หัวจะปวดเลยว่ะ แม่งอวยลิสจัดเลยว่ะดีนี่ เฮ้ยเราได้อีกแค่สองรอบเท่านั้นหรอทุกคนว่าไงวะ ตู้การันตีลิสร้อยเปอร์เซ็นต์ไลอาร์อยู่ไหนวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราลุ้นเราลุ้นได้หมดเราลุ้นได้หมด โบร แน่นอนครับถ้ามันมาอย่างนี้ โอ้โหนาเกลือ อันนี้ก็เรียกนาเกลือเขียวขจี เขียวขจี โอ้ my god ได้แต่ไรอาจะห้าดาวแล้วอ่านี้เรียกขิงนะ ป่ะสุดท้ายครับทุกคน เอาละฮะคลิปในวันนี้นะครับก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับการสุ่มกาชานะครับลิสและไลอานะครับซึ่งนี่เป็นตู้ rate ของลิสนั่นเองนะครับส่วนไลอานั้นไม่มีนะครับจริงๆนี่คือเอาขึ้นมาหลอกเฉยๆนั่นเองนะครับฮะบิดเหรอไม่บิดไม่บิดไม่บิด <laughs> แล้วก็แบบทีเผลอ มารุช็อปบริการเติมเกม Black Clover Mobile และเกมมือถืออื่นอีกมากมาย เพจเปิดมานานกว่า สาม ปี ผู้ติดตามหลักแสนคน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย การันตีความปลอดภัยไม่มีการ refund หากใครสนใจรายละเอียดอยู่ที่ใต้ description แล้วนะครับ
私はみんなのシスターだから。
ลิสลิสปะวะ ลิสปะวะไม่เอาผมเชื่อมั่นว่านี่คือไลอาเว้ยนี่คือ roll สุดท้ายที่เราจะสามารถสุ่มได้เพราะเราหมดตรูสแล้วนะฮะ
僕はマルクス、魔法帝の側近だ。
พี่คนเล่นสายฟรีไหมครับนี่สายฟรีครับผมเป็นสายฟรีนะผมไม่สายเติมนะครับ
金色の夜明けこそが最強の弾だ。
อะไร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 อ่ะพอเอามาเล่นคู่กันได้ดี มันเอามาเล่นคู่กันได้เป็น combo ที่ดี
あの方の信頼に応える。
เฮ้ย โอ้โหแล้วมึงมาการ์ดไง คือมึงเตรียมพร้อมไงว่าแบบเฮ้ยเพื่อนถ้ามีต่อก็สุ่มซะอะไรแบบนี้ลิสบอกเอ้ยไม่ใช่ไรอาบอกโอ้โหนี่ถ้าเราได้การ์ดมานี่คือประเทศเลยนะเนี่ยคือแบบเราได้การ์ดมาแล้วเหลือตัวไงมึงมาทำไมเนี่ยมึงมาทำไม หมดแล้ว ไม่เหลือเพชรแล้วหมดแล้ว ไอดีรองเพชรหมดแล้ว บนเหลือเพชรสุ่มแล้ว หมดตูด หมดตูดหมดตูดแล้ว กูหมดตูดแล้ว หลักต่อใหม่พี่ชายหลักไม่สุ่มหลักไม่สุ่มหลักผมเก็บครับหลักผมหลักผมเล่นเป็นไอดีรองมีไว้ถลุงไอดีหลักมีไว้เล่นจริง นะฮะฟาน่า up skill อะไรครับฟาน่า up สองสามครับผม โอ้ยยังเกลือเลยเกลือปะเกลือปะอันนี้พูดได้ไหมว่าเกลือโอ้ยยังเกลือเลยยังเกลือเลย
白夜の魔眼の当主
ลิสสองดาวตึงๆนะฮะสายฟรี
だ。
ตู้ใหม่สุ่มดีไหมครับเอาจริงแนะนำข้ามครับอย่าไปสุ่มครับคนสุ่มคือคนรีบคนสุ่ม คนสุ่มคือต้องดวงดีอย่างผมนะฮะคือถ้าจะสุ่มต้องมั่นใจว่าแบบว่าต้องดวงดีอย่างเจตโอซ่านะ ไลอาร์มันดีครับมันดีมันดีกว่าลิสนะครับแต่สุดท้ายมันตก meta ไปคู่กันตั้งแต่โนเอลมาก็อีกสองสัปดาห์โนเอลมาน้อง ได้ปะอีกสองสัปดาห์โนเอลมาหมายความว่าไงหมายความว่าพวกนี้ก็ตก meta ถ้าน้องๆมองแค่ใน พี วี พี นะแต่ว่าอันเนี้ยผมเอามาเน้นฟาร์ม เออผมเอามาเน้นฟาร์ม นะครับแค่นั้นเราเอามาเน้นฟาร์มได้นะครับ และหน้าจะกิวไงหน้าจะกิว นี่ครับผมนี่ เสริมแกล้งเพิ่มพลังโจมตีนะจริงๆก็ใส่ไปเลยครับมันไม่จำเป็นต้องไปใส่ตัวอื่นก็ได้แต่ว่าถ้าเราต้องการเอาพลังโจมตีเพิ่มหน้าตาคิเราไม่จำเป็นต้องใส่หรือเพิ่มให้ก็ได้นะครับประมาณนั้นเพราะว่าเราไปใส่ไอ attacker สายอื่นได้นะครับแต่จริงๆไม่จำเป็นถ้าเป็นผมนะผมยัดไปเลยนะครับมันก็ได้ให้กับตัวมันเองเพราะว่าการ์ดตัวมันเองอ่ะไปใส่ตัวอื่นมันก็ได้แค่พลังโจมตีและตาคิไงอย่างอื่นมันไม่ได้นะครับสุดท้ายแล้วมันมีใบอื่นที่ดีกว่า